กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เฮาได้มาบุกเฮือนบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย มาพ้อเทเรียบร้อยแล้วก็ใส่บานพี่น้อง กำลังกุมใส่อย่างยันอย่างยันอยู่มึงรุ่น ป้าพี่น้องเอ้ยกำลังกุมกันใส่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เด้อ
โอ้ยสัญญาณดีแบบนี้สบายดีป้าลุง
อ่ะยืนดูล่ะยืนยืนยืนก่อน ยืนก่อน ป้าน้องบิวพี่น้องเอ้ยแม่ครัวเลยแม่ใหญ่บ่อยู่กะนางเป็นคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อ อายุ10ปลายกว่าปีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เจ้าบ่าว เออนึ่งข้าวนึ่งน้ำเจ้านะบ่ลูกๆแต่เด็กนะ เออ กะไข่เลย ลูกนึ่งข้าวนึ่งน้ำมีแต่นางเนาะบ้านนี้ ตกทับ ทับน้องลิงซะโอ้ย พี่น้องเอ้ยใครแต่ว่าสร้างเองพี่น้อง เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเองเบิดทุกอย่างเลย ถ้าแม่นว่ามีแต่จ้างนี่บ่ไหวเงินน่ะเนาะ จักสิเอามาแต่ไส บ่ได้ส่ำนี้ซ้ำเลยพี่น้องเอ้ยคันแม่นจ้าง แล้วเลยพี่น้องเอ้ยใกล้สิ สำเร็จแล้วแหละยังแต่บ้านแล้วก็ขึ้นอยู่ได้มัน เทก็งามๆพี่น้องเอ้ย เทก็งาม เฮือนบ่าวต่าย เป็นจริงแล้วพี่น้องเอ้ย ความฝันเป็นจริงแล้วใกล้สำเร็จแล้วยายก็ยังบ่อยู่ยายเมือบ้านลูกสาว คันมานี่ย่านตื่นอยู่เนาะเฮ้ยเพื่อนก็แล้ว เออย่านสิดีใจอยู่ในใจหั้นนะแบบป้า เออ ปาสิตาน่ะจักสิแบบใดดอกพี่น้องเอ้ย เออ
ยังมีเลยตั้งแต่ไป
เออ
ใส่จะไม่แล้ว
มาเนี่ยจักเพิ่นสิถ่าได้เลยซ้อมมึงเด้อ
มาคันแรกคันเห็นแล้วจักสิว่าได้แล้วบัดนี้
นอนบ่หลับสิได้หลอกเบิดคืนนี่บ่
แต่เที่ยวไม่แย้งอยู่ขนาดสานไม้เสร็จแล้ว
เออ ขนาดแล้วยังวะ
เดียว
บาดนี้แห้งแล้วละบาดนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสบายดีป่ะลุง พี่น้องเอ้ย สร้างเองพอน้องบิวเก่งอะไรพอน้องบิวนะ เทพื้นหายังหมักเลย เอ้าเฮ็ดขากอะลีรอนี่นะเฮ้ย ละเอียดดีพี่น้องเอ้ยใครอยากจ้างจ้างเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
ติดต่องาน
ติดต่อทั้งแม่
ไว้ให้
น้องแก้มบุ๋มทั้งซันนี่ก็ได้พี่น้อง
นี่เอา
ทั้งน้องนัดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อมาโลด เออ
ยังติดกุหลาบอยู่
บ่ได้มาซะเนาะตอนเทนะ พี่น้องเอ้ยมาตอนเทแล้วก็ได้ดอกพี่น้องนี่พี่น้องก็ไปเบิ่งนำกันเด้อแล้วละเทก็
ใส่
พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็แล้วแล้วเพิ่นก็เลยเฮ็ด กำลังสิใส่
บ่ทันแล้วไปเบิ่งให้มาใน
บ่ใส่บานนี่แหละเพิ่นเซาะนี่แหละ
อืม
ถึงว่าบ่เป็น ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังใส่บานแม่น้องกิ๊กว่าแม่น้องแก้มบุ๋มว่าแล้ว
อีเนยนะกลัวมันดื้อ กันเปิดกล้องโลดกันอย่างว่า นี่นะมันเห็น
เออ
โอ้ยเพิ่นหัวจะสิตายเห็น
เฮ็ดเป็นเบิดเลย
อีเนยน่ะ เนยก็อีบูมนั่น
โพดโพเลยจ้ะ
อ้ายน่ะโทรมา เพิ่นแตกเองแล้วเขาไปแตก
กำลังใส่บานพี่น้องกำลังใส่บานใกล้สิสำเร็จ
เย็บใส่แล้วมันก็
ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้อง สร้างเองพี่น้องก็เฮ็ดคักๆโหฟังเอาดู
ขอมาดูขอมาดู
เออลงขีดแล้วนี่ก็ไว้ไว้
เดี๋ยวจะถามคนเลย
ไว้
ออกมาออกมา
เออ
สบายนะความจริงนั่งเอง
เอาไปจับมาออกมาก่อนข้างนอกมา
เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย
บ่มัน
บ้านเพิ่นก็ซื้อมาพอบ่เลยยังแต่ บ้านใหญ่ยังแต่ทางออกพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีอีกรอบบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สองรอบแต่ละ
เอ้ยเองเลยกินฮอดเลยเว้ากัน
แม่นจ้าเว้ากันโลดตามสบายแล้วจ้า ป้าเต้า
สิมา
น้องบิวก็สิบ่ได้นอนหนาวอีกแล้วบัดนี้เนาะ เจ้าเขาแล้วออกพรรษานี่ก็ ขึ้นมานอนบ่หนาวบัดนี้ แต่เก่ายายเราสิลุกแต่ดึกพี่น้องเพราะว่าเราหนาวลุกมาดังไผพิงกับหลาน ป่านนี้คือสิบ่ได้ดังไผพิงดอกเนาะลูก ป้าหกเด้อใครซอย เด้อ
เป็นสาว
เป็นสาวเลยเกี่ยงกวางได้ลอยเด้อ
นี่มัน
ขึ้นเฮือนใหม่ สะอาดได้
นี่เอาบ่
บอกนางพี่น้องเอ้ยเฮาก็บอกตามจาก คือลูกเฮานี่แหละก็บอกไปแม่น้องแก้มบุ๋มนะ
บอกว่าแล้วเพิ่นก็บ่มีแม่
แม่นเพิ่นบ่มีแม่เฮาก็บอกสอนเพิ่น ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เด้อ
เฮาก็เป็นคนธรรมดานี่แหละเพิ่งมาน้อยเพิ่นก็นอนกองอยู่พี่น้อง ทางปลาแดกยายเรียนกันเลยซ้าย พี่น้องเอ้ย
ว่าอะไรจ้ะ
เพิ่นกำลังเซาะวงกบ เซาะบาน
แทงกันเถอะในบนขามือนี่แหละขามันโต๊ะแล้วขามันเด้อ
แม่น้องแก้มบุ๋มก็เว้าผิดเว้าพลาดโอ้ย จักแม่นหยัง กำลังพากันเซาะ
หยุดไป แม่นแม่นแล้วมันอยู่ทางนี้เนาะแม่น
ใส่ชุดเลยก็ได้
ทางนั้นแหละ
จับนะ
เอาตอนนี้เขามาแต่ห้องเป็นได้พอทางหัว
พ่ออะไรยังไงวะเอาใส่ครับ
บ่ หลายเด็กได้
วันนี้ก็ใส่
บ่าวต่ายเป็นคนกบเลย
เอาตีนซบ
เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างนะบ่าวต่าย
ตีนเข้ามาก่อนซบตีนเข้ามาก่อนจะเอาตัวหัวเขา
ซอวงกบ
ยืมเข้ามา
ใส่เอง
โอเค เรียบร้อย
แน่นคักปัญญางไป
ปั๊บเลยแบบนี้
พูน เผื่อไม่เหี่ยวเนาะเอามันแน่นๆโลดเผื่อมันเหี่ยวแล้วมันสิเป็นหู งามพี่น้องเอ้ยงามงาม
ใครออกมาได้
งามหลาย
มืดเลยนะเดี๋ยว
บานไข่มันแหละงามติเนาะ
เอามา
ลง
มาตั้งไว้ไปแล้วจะเอาเกินใจ
แบบเดียวกันกับในเฮือนน้องนัด
บ้านปโน บ่แม่นบ้านปะเก
ซึ่งเจ้าห้
บ้านปะเกตาเป็นตา
องบ้านยังก่อนนี่นะ บ้านไข่บ่แม่นบ่
บ้านปโน เราเป็นแป้นแผ่นเดียวนี่เขาเอิ้นว่าบ้านปโน ถ้าเป็นแป้นเป็นหลอกเป็นหลอกเอาเอิ้นบ้านปะเก
แบบบ้านอีพ่อแต่เฮือนหลังเก่า
บางคนก็เอิ้นบ้านเจ้าบนบางคนก็เอิ้นบ้านเจแล้วแต่สิว่า เอาตัวนี้แหละ ตัวนี้มันจะทำ
ไถไปนำกัน ไถไปนำกันสี่บ่ภาพมันสี่บ่
นะครับ
เลี้ยว
เฮ้ย ใครเราต้องจัดลักจัดอันนี้ใส่มันเข่ากัน
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดเขาบากลักเขาไว้นี่มันจะน้อยดิเพราะว่าตอนที่ใส่บรรทับเขาจะบากประมาณนั้นหนึ่งเนาะ
เอาลงทางใต้ทางเดียวเลยนะบ่าวใต้คอยเว้านะ
ใครรู้จะสิบ่
เออ ตอนถ้าเปิดนะมันก็งาม
ก็ได้ อ๋อตัวนี้มันจะ เอาก็มาแทกบรรทับเสร็จตัวนี้ เสร็จตัวนี้เสร็จตัวนี้
เออ
น้อยหนึ่งเนาะ
เออ กล้องแม่น้องแก้มบุ๋มก็วืบวาบวืบวาบพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ก็ยังเอาตัวนี้
ได้จะดอกนะฮะ
เออ
แต่ตัวนี้
ตัวนี้เขาไปเจาะ
เออ
แปะไปเลย ได้ครับ
มันจะหูเลยบ่ได้แล้วจะเจาะกับหูได้
ต้องได้แก้ก่อนเนาะ
ต้องบากเอาไม่ลิ
บานิดนึง
บากเอาไม่ลิมันอันบาดอับมันจังสิเวลาเขาอัดมันจังสิบ่แต่ถ้ามันก็ค้ำกันมันก็เงื้อมันก็อ้างคือเนาะ
อืม อืม
ได้หรอกได้หรอก
น้องลิงน้องบิวดีใจแล้วนี่เนาะว่ากันยิ้มนั่งยิ้ม นอนสองคนอยู่เพื่อนน้อยยันกันก็ถึกเพิ่นว่า
ตะกี้
แม่ใหญ่บ่อยู่
เพื่อนหลังน่ะเนาะเขาเห็นหาเรียนเรียนกันเนาะ ใครออกเรียนเรียนกันเบิด
เออ
ของเนี้ยมันมีสามบานมัน
มาทางเทิง
มีแต่ไขจึกออกเลยกันตัวนี้ก็ไขจึกออกสิไขจึกออกสิแล้วอัด
เออเออแบบนี้แหละ
มาทางนี้
แม่น แบบนี้ล่ะงามบ่ต้องคัดกัน
มันจังบ่ได้เปิดออกคนละขาง
เออ
มันก็เปิดไปขางเดียวกันก็แม่นอยู่
ใช้ไปเลยก่อน
แม่น
มันใช้ออกเรื่อยๆมาสิตัวนี้มันก็ต้อง อันนี้อยู่ที่เนาะ
เออบานพับอยู่หันตัวน่ะบานพับอยู่หันตัวนี้พี่จะบานพับเสลากลางเออบานพับอยู่หันมือเจ้าแล้วหามันนั่นแหละเสลากลางปึ๊บ
อืม เออ
ตัวนี้มันทำชนิ
อ่า
เพราะ
ง่วงชนิ
เออ
ก็จะเอาทางนี้ออก ตัวนี้ง่วงอยู่นี้
อืม
มันก็ไขมาพี่
มันก็ไป
พี่ว่ามันอยู่ข้างเบื้องมือตัวนี้เบอร์นี้
ใช้พี่
เออ
ใช้พี่
เออ
เออ
อะไรล่ะ
ก็แนวนั้นแหละข่อยเว้านะบ่ตายแบบนั้นแหละ
บ่ให้มัน
ให้มันคือตัวนี้เนาะให้มันคือตัวนี้เนาะ
เออแบบนี้แหละเบิ่งเอาตัวนี้แหละ
บ่ให้มันเปิดออกสองข้างไปสิให้มันเปิดปึ๊บออกแล้วก็เปิดปึ๊บไปสิ
เออ
ไปข้างจังหวะไปอย่างเดียว
ใส่ง่วงใส่ง่วง
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากชมขอขอบคุณหลายๆ
เอาลงก่อน
สบายดี